สัมผัสสยอง
สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมัยนั้นพวกผมอยู่ปีสี่เตรียมตัวรับปริญญาเพราะเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนก็จะจบ เพื่อนๆที่สนิทกันในชมรมเดินป่าก็คุยกันว่า ก่อนจะต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานอยากเดินป่าทิ้งทวนสักทริปจะได้มีเรื่องไว้เล่าในงานคืนสู่เหย้า ตอนนั้นในกลุ่มที่คิดว่าจะไปมีอยู่หกคน ผู้ชายสี่ผู้หญิงสอง ผู้ชายมีแต่เจซีและผมเอก ส่วนผู้หญิงชื่อพิมพ์กับจา พิมพ์เป็นแฟนของซี ทุกคนคุ้นป่ากันดีหมดไม่มีใครมือใหม่ จึงเลือกไปดงตะเคียน เป็นพื้นที่ที่มีต้นตะเคียนมากของภาคอีสาน ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นป่าทึบและลึกแต่สวยมาก มีน้ำตกมีหน้าผา และจุดกางเต็นท์ที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวหลัก พูดง่ายๆว่าลึกเกินนักท่องเที่ยวทั่วไปจะเดินถึง ก่อนจะไปมียายขายข้าวเหนียวหน้ามหาลัยเจ้าประจำของพวกเรา แกน่าจะได้ยินคนในกลุ่มพูดกันเรื่องเดินป่าตอนไปซื้อของแก แกเลยพูดกับเพื่อนผมในกลุ่มว่า
จะไปไหนกันช่วงนี้ลูกเอ๋ย ผลจะรับปริญญาเนื้อหอมนะ เองอย่าล้อเล่นกับเจ้าที่
ไม่มีใครคิด เราหัวเราะกันเพราะยายชอบพูดงี้ทุกเรื่อง แกเตือนต่ออีกว่า
คนจะบวช คนจะแต่ง คนจะรับปริญญา ผีชอบ วิญญาณมันสดใหม่ มันหอม
เอาจริงๆตอนผมฟังประโยคหลังก็แอบมีขนลุกบ้าง หรือมันอาจจะเป็นคำเตือน แล้ววันที่เรานัดกันก็มาถึง ช่วงนั้นเป็นช่วงหยุดยาวและเป็นช่วงหน้าฝน เราเลือกไปช่วงหน้าฝนจะได้ดูความสวยงามของน้ำตก เราเช่าเหมารถตู้กันไป จนกระทั่งใกล้ถึงทางขึ้นป่า ตอนนั้นเกือบห้าโมงเย็นแล้ว คนขับชะลอรถจอดที่ปากทางก่อนจะหันมาบอกกับพวกเราว่า ต้องเปลี่ยนรถปิกอัพเข้าไปนะครับทางรุกรังไม่ไหว เดี๋ยวเรียกคนในพื้นที่มารับให้ ตอนนั้นเราก็งงๆเพราะตอนจองรถไม่มีใครบอกว่าต้องเปลี่ยนรถอะไรแบบนี้ เขาโทรหาใครบางคน สักพักก็มีผู้ชายแก่ๆใส่เสื้อแขนยาวซีดๆหมวกปีกกว้างเก่าๆเดินมาพร้อมรถกระบะสภาพเยิน เราก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก ลุงคนนั้นแนะนำตัวสั้นๆว่า ผมลุงยี่เป็นคนพื้นที่แถวนี้ จะพาเข้าไปส่งตรงจุดเดินป่า
แกยิ้มแบบไม่เห็นฟัน แล้วพูดทิ้งท้ายว่า
ถ้าขึ้นไปแล้วอย่าแยกกัน อย่าหันหลังกลับ ถ้าใครได้กลิ่นหอมๆแปลกๆให้นั่งลงหลับตาแล้วไม่ต้องพูดกับมัน
ตอนนั้นผมยังคิดว่ามันคือสัตว์ป่าหรืออะไรหรือเปล่า แต่สายตาลุงตอนพูดไม่เหมือนพูดถึงสัตว์เลย เรานั่งท้ายกระบะหัวเราะกันบ้างถ่ายรูปบ้างจากกล้องที่พกไป ทางมันเริ่มแคบและลึกขึ้นเรื่อยๆจนเสียงล้อรถบดดินกลบเสียงอื่นไปหมด พอถึงจุดจอดรถลุงยี่ก็ยื่นไฟฉายให้หนึ่งกระบอก แล้วพูดว่า
ถ้าคืนไหนนอนไม่หลับได้ยินเสียงคนเดินรอบเต็นท์ อย่าทักอย่าเปิดดู
เราก็รับไฟฉายไว้แบบงงๆแต่ไม่ได้คิดอะไร ซีแอบหัวเราะแล้วพูดว่า คนบ้านนอกเขาก็เชื่อกันแบบนี้แหละ วันนั้นกว่าเราจะไปถึงตีนป่าก็มืดพอดี เราเลยรอจนถึงเช้าถึงค่อยออกเดินทาง วันแรกของการเดินป่าเส้นทางเปียกแต่สวย น้ำตกเต็มแรงคงเพราะฝนที่ตกก่อนหน้านี้ หน้าผาก็วิวดี แต่กว่าจะเดินลุยฝนมาถึงจุดกลางเต็นท์ก็เย็นพอดีครับ ทุกคนเหนื่อยมาก ปกติพวกผมเดินป่ากันมาเยอะหลับเป็นตาย แต่คืนแรกในป่ากลับกลายเป็นคืนที่ผมไม่มีวันลืมเลย เรากางเต็นท์ใกล้กับน้ำตกมันเป็นจุดที่คนเดินป่ารู้จักกันดีแต่ค่อนข้างลึกจนไม่มีนักท่องเที่ยวมา ถึงจะล้าแต่บรรยากาศดี ลมเย็นเสียงน้ำตกกล่อมให้รู้สึกผ่อนคลาย ตอนหัวค่ำก็ไม่มีอะไรมาก เรากินข้าวนั่งคุยกันเข้านอนประมาณสามทุ่มกว่าๆเพราะเหนื่อยกันทั้งวัน ผมนอนเต็นท์เดียวกับเต เจกับซีอีกหลังหนึ่ง พิมพ์กับจ่าแยกไปอีกเต็นท์ เวลาประมาณตีสองมั้งผมจำไม่แม่น ผมตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงฝีเท้า มันไม่ได้เดินผ่านนะ มันก้าวเท้าเดินหยุด เดินหยุดแล้วก็เงียบ ตอนแรกคิดว่าเจมันลุกมาเข้าห้องน้ำ แต่พอฟังดีๆเสียงมันอยู่รอบๆเต็นท์ แล้วผมก็สังเกตว่าเต้ยังนอนข้างๆผมอยู่
ผมลองเอาไฟฉายส่องผ่านผ้าเต็นท์ดู มันเห็นเป็นเงาลางๆเหมือนมีคนยืนอยู่หลังต้นไม้ต้นที่อยู่ห่างออกไปประมาณสิบเก้า ผมหลับตานิ่งคิดในใจว่าสัตว์ป่าแหละอย่าคิดมาก แต่ตอนนั้นแปลกมากผมได้กลิ่นหอมกลิ่นน้ำอบครับ หอมเย็นๆเหมือนเวลาไปรดน้ำผู้ใหญ่ช่วงสงกรานต์ หรือกลิ่นเครื่องหอมในงานบุญ กลิ่นนี้มันไม่ควรจะมีในป่า กลิ่นไม่ได้ลอยมาเป็นสายแต่เหมือนมันมาจ่อจมูกไกลมากเหมือนมีใครยื่นขวดน้ำอบมาให้ดมตรงหน้า ผมยังไม่ทันขยับตัวก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบเสียงแผ่วๆ เหมือนเด็กผู้หญิงกระซิบใกล้หูว่า
หอมจังเลย
ผมนอนนิ่งไปเลยครับขยับไม่ได้ตัวชา แล้วตอนนั้นเต้ที่นอนข้างๆผมก็สะดุ้งขึ้นมาหันหน้ามองผมแบบงงๆแล้วพูดว่า เมื่อกี้เหมือนมีคนมานั่งปลายเท้ากูเลย ผมไม่ได้ตอบครับแค่พยักหน้าเบาๆแล้วเราก็นอนนิ่งไปจนเช้าโดยไม่พูดอะไรกันอีกเลย พอเช้าตื่นมาทุกคนหน้าซีดเงียบไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมื่อคืนเลย ผมรู้ว่าไม่ใช่แค่ผมกับเต้ที่รู้สึก เพราะตอนที่พิมพ์เดินมาช่วยหุงข้าวเธอถามขึ้นมาลอยๆว่า
เมื่อคืนมีใครใช้แป้งไหม ทำไมเต็นท์เรามีกลิ่นน้ำอบแรงมากเลยอะ
แต่ไม่มีใครตอบ ทุกคนแค่สบตากันแวบเดียวแล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เหมือนทุกคนไม่อยากยอมรับว่ามันมีอะไรแปลกจริงๆเราเก็บเต็นท์เดินลึกเข้าป่าต่อไปอีกครึ่งวัน จุดหมายอยู่ที่ลานหินแถวเชิงผาตะวันตก ซึ่งพวกรุ่นพี่เคยบอกว่าธรรมชาติสวยมากแต่ไม่ค่อยมีใครไปถึง ระหว่างเดินอากาศก็เริ่มเปลี่ยน ฟ้ามืดทั้งที่ยังบ่ายสอง ข้างทางเริ่มมีไม้ใหญ่ขึ้นเบียดแน่นจนแทบไม่มีแสงลอด ถึงขนาดต้องใช้ไฟฉายในช่วงบ่าย เราเดินไปถึงจุดกลางเต็นท์ใหม่ตอนเย็น ใต้ต้นไม้สูงใหญ่ที่ไม่รู้ชนิด ลำต้นตรงกลางพุ่งขึ้นสูงแผ่กิ่งใหญ่โต เหมือนต้นไม้กำลังกางแขนรอรับอะไรอยู่ ในคืนที่สองพวกผมกางเต็นท์บนลานหินใกล้ต้นไม้ใหญ่ ลึกกว่าคืนแรกหลายกิโล ลุงยี่ที่พามาด้วยแกแยกกลับไปตั้งแต่ช่วงบ่าย เพราะบอกว่าจะไปเฝ้าฝูงวัวที่ทิ้งไว้แถวชายป่า ก่อนแยกกันแกหันมาพูดกับผมว่า อย่าคุยกับเสียงที่ไม่เห็นตัว กลางคืนมันหลอกเรา ผมคิดว่าแกพูดเอาหลอนเล่นๆ แต่ตอนนี้พอนึกย้อนกลับไป ไม่แน่ พอตกกลางคืนลมแรงครับ เสียงใบไม้เสียดสีกันดังเหมือนคนเดินวนรอบเต็นท์ พวกเรากินข้าวกันเงียบๆ จ๋าเป็นคนเดียวที่ยังมีอารมณ์ขันอยู่ เธอบอกว่า
พรุ่งนี้จะถ่ายรูปตอนเช้าให้ดูเหมือนโปสเตอร์หนังเลย ป่าชื้นๆกับแสงแดดอ่อนๆน่ะ สวยดีเนาะ
พวกเราก็หัวเราะแห้งๆกันไป พอเข้านอนได้ไม่ถึงสองชั่วโมง ผมก็ตื่นเพราะได้ยินเสียง ตุบ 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 เหมือนมีอะไรตกบนหลังคาเต็นท์ ผมค่อยๆลุกขึ้นเรียกเจที่อยู่เต็นท์ข้างๆแต่ไม่มีเสียงตอบ ผมเลยลองส่องไฟฉายออกไป ก็เห็นเจยืนอยู่หน้าต้นไม้ใหญ่ใกล้เต็นท์ เขามองมาดวงตาเบิกกว้าง แล้วก็พูดเสียงแปลกๆว่า เขาเรียก เขาเรียกอยู่ในนั้น ผมสะดุ้งรีบวิ่งออกไปคว้าเจไว้ พอจับตัวได้เจก็เหมือนจะรู้สึกตัว เขาถามผมว่า นี่กูมาทำอะไรตรงนี้วะ ทันใดนั้นเสียงผู้หญิงหัวเราะก็ดังมาจากในป่า เป็นเสียงเหมือนคนแก่หัวเราะในลำคอ ดังสลับกับเสียงอะไรบางอย่าง ครืด ครืด อยู่ใต้พื้นใบไม้แห้งเหมือนคนคลานอยู่ข้างล่าง ผมกับเจรีบกลับเข้าเต็นท์ข่มตานอนแต่นอนยังไงก็นอนไม่หลับทั้งคืน พอถึงตอนเช้าพวกเราก็ตื่นมาด้วยสภาพโทรมจัดเพราะแทบไม่ได้นอนเลย ตอนนี้เก็บข้าวของจาก็พูดขึ้นว่า
เมื่อคืนใครมานั่งข้างเต็นท์เรานะ ได้ยินเสียงถอนหายใจอยู่ตั้งนาน
แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือพิมพ์ครับเธอบอกว่า
เมื่อคืนเรานอนละเมอไหมอะ ทำไมขาเราถึงเลิกโคลนแห้งเหมือนเดินออกไปข้างนอก ทั้งที่เราไม่ได้ลุกเลย
ผมเริ่มนึกถึงคำที่ยายขายหมูปิ้งที่บอกว่าเนื้อหอม จนวันที่สามเราตั้งแคมป์ริมลำธาร พิมพ์กับจ๋าขอแยกไปอาบน้ำช่วงเย็น ซีจะตามไปแต่เต้ห้ามไว้บอกให้ผู้หญิงเขามีเวลาส่วนตัวบ้าง เราเลยนั่งกินข้าวเงียบๆกัน พอพิมพ์กลับมาเธอก็หน้าซีดมาก บอกว่าเจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังอยู่ตรงโขดหินเหนือธารน้ำผมถามว่าเขาทักเธอไหม พิมพ์ส่ายหน้าแล้วไม่พูดอะไรต่อ กลางดึกคืนนั้นเราทุกคนหลับไม่สนิท ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินรอบเต็นท์เหมือนเดิม แต่ก็อยากนึกให้ตัวเองสบายใจว่าอาจเป็นสัตว์ พอตื่นเช้ามาจ๋ากลับหายไป เราช่วยกันหาอยู่นานกว่าชั่วโมง ภาวนาในใจว่าขอให้เจอขออย่าให้จ๋าเป็นอะไร จนซีไปเจอจ๋านั่งอยู่ใต้ต้นตะเคียนใหญ่ห่างจากแคมป์ของพวกเราพอสมควร เธอร้องไห้ตาแดงถามอะไรก็ไม่พูดแต่พูดอยู่คำเดียวว่า
กลิ่นหอมมาก เขาชวนเราไปดูน้ำตกอีกฟากที่ไม่มีทางไปมีแต่น้ำแต่เขาจะพาเราไป
พิมพ์กอดปลอบจ่าแน่น หลังจากให้จ่าไปพักผ่อนพิมพ์ก็แอบมาเล่าให้เพื่อนคนอื่นๆฟังเพราะสงสัยตัวเองอยู่เหมือนกัน ทั้งๆที่เมื่อคืนก็รู้สึกว่านอนไม่หลับแต่ทำไมตอนจ่าลุกออกไปเธอไม่รู้สึกตัวเลย เพื่อนๆเลยบอกว่าอาจจะเป็นช่วงเช้ามืดที่ทุกคนเพิ่งจะได้หลับ แล้วหลับลึกจนไม่รู้สึกตัว วันนั้นลุงยี่กลับขึ้นมาหาเราตอนบ่าย พอแกเห็นสภาพของจ่าก็พูดกับผมว่า โชคดีนะที่เขาเอาคืนมา ไม่งั้นจะเหลือแต่เสื้อผ้าวางอยู่ตรงโคนต้นไม้เหมือนทิ้งไว้ ผมและทุกคนตัดสินใจไม่เดินไปต่อ เพราะดูเหมือนจ่าจะยังเพลียและจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จ่าชอบนั่งเหม่อลอยชี้นิ้วไปรอบๆบางครั้งก็เหมือนพูดกับใครอยู่ ก่อนกลับลุงพาเราออกอีกทางหนึ่งเป็นคนละทางกับตอนมาแต่ปลอดภัยกว่า ลุงบอกว่าเส้นทางเดิมมีกลิ่นแรงแล้วไม่พูดอะไรอีก เราเร่งเดินแบบไม่พักชมนกชมไม้ จึงทำให้ถึงไวกว่าตอนมา วันที่เรากำลังจะออกจากป่า ลุงยี่ให้เรานั่งกระบะคันเดิมอ้อมออกอีกทาง ดูจากรอยทางเหมือนไม่ค่อยมีใครใช้เส้นทางนี้เลย เราใช้เวลาเกือบสองเท่าจากทางปกติแต่ไม่มีใครปริปากบ่น เพราะบรรยากาศในรถตอนนั้นมันอึดอัดชวนเวียนหัว เหมือนมีอะไรบางอย่างนั่งมาด้วย ซึ่งลุงยี่พูดก่อนเราจะขึ้นรถกันแค่ว่า อย่าหันกลับไปมองท้ายรถนะลูก แค่จำไว้ว่าเขาไม่ได้จะเอาชีวิตเขาแค่หิว หิวกลิ่นของคนที่กำลังจะเปลี่ยนผ่าน นานที่จะมีของเข้ามามันเลยหอมที่สุดแล้ว จ๋านั่งหน้ารถกับลุงยี่และพิมพ์ ผมสังเกตว่าจ๋าหันมองด้านหลังอยู่ตลอด ทั้งที่ลุงยี่บอกแล้วว่าอย่าหันไป แต่ดูเหมือนจ๋าจะเห็นอะไรบางอย่าง บางช่วงจ๋ายกมือขึ้นทำท่าจุจุเหมือนกำลังคุยกับสิ่งที่มองไม่เห็น ผมยังจำแววตาของจ๋าได้มันแข็งแต่เหม่อลอย ไม่สบตาแต่เหมือนกำลังสื่อสารกับใครอยู่ เป็นแววตาที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน หลังจากกลับกรุงเทพทุกคนก็แยกย้ายเตรียมที่จะเรียนจบ พอเรียนจบเต้ก็ไปเรียนต่อ เจสอบได้ทุนซีกับพิมพ์ก็ยังคบกัน ส่วนจ๋าหายจากกลุ่มไปเลยครับ เราพยายามติดต่อแต่จ๋าลาออกจากมหาลัยไป ทั้งที่อีกนิดเดียวก็จะจบแล้ว ผ่านไปประมาณห้าหกเดือน ผมได้ข่าวจากพิมพ์ว่าเจอกับแม่ของจ๋าโดยบังเอิญ แม่เขาบอกว่าจ๋ากลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดแล้วเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งเลย ชอบเอาดอกไม้ป่ามาไว้ที่ใต้ต้นไม้หน้าบ้านทุกวันไม่พูดกับใครเลย แม่ของจ๋าเคยได้ยินเสียงลูกสาวหัวเราะกลางดึกเหมือนคุยกับใครอยู่ ทั้งที่ในบ้านมีแค่เธอกับจ๋ากันสองคน จ๋าไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลย ถึงร่างกายจะปลอดภัยไม่มีแผลไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เธอเงียบพูดน้อยลงไม่สบตาใคร ในช่วงกลางคืนเธอจะสะดุ้งตื่นทุกครั้งที่มีเสียงฝนตกหรือเสียงน้ำไหล แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ พิมพ์บอกว่าทุกครั้งที่เธอพูดถึงจ๋าหรือเล่าเรื่องในป่าให้ใครฟัง เธอจะได้กลิ่นหอมจางๆเหมือนดอกไม้หรือกลิ่นน้ำอบ จนหลายปีผ่านไปผมยังจำเรื่องนี้ได้ไม่ลืม และสิ่งที่ทำให้ผมขนลุกทุกครั้งคือกลิ่นหอมอ่อนๆที่โชยมาตอนกำลังเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง ทั้งที่นั่งอยู่ในห้องแอร์ปิดทึบ ไม่รู้ว่าที่ได้กลิ่นคือเขารับรู้ หรือกำลังฟังเรื่องที่เราเล่าอยู่เหมือนกัน ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีนะ แต่ทุกครั้งที่นึกถึงทริปนั้นโดยเฉพาะคืนที่จ๋าหายไป แล้วพูดถึงกลิ่นหอมกับผู้หญิงในป่า แล้วจำยายขายข้าวเหนียวหน้ามหาลัยได้ไหมครับ หลังจากเรากลับมาจากป่าได้ไม่นาน ผมไปเดินผ่านแถวนั้นก็ไม่เห็นยายอีกเลย พอถามป้าร้านข้างๆแกก็บอกว่า ยายตายแล้วนะ น่าจะช่วงเดียวกับวันที่เรากลับมาจากป่าพอดี แกนอนไหลตายไปเฉยๆ ใกล้ศพของยายมีของอย่างหนึ่งวางไว้ที่หัวนอน เป็นไม้หอมๆมัดด้วยด้ายแดง บางคนบอกว่าเป็นไม้ตะเคียน แกเล่าให้ผมฟังอีกว่า หลายปีก่อน ก่อนที่ลูกของยายแกจะเรียนจบรับปริญญา ลูกของยายแกประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต สุดท้ายก็ไม่ได้รับปริญญา ผมก็เพิ่งรู้เรื่องนี้เหมือนกัน ตอนนั้นยายแกเลยพยายามเตือนพวกเราไม่อยากให้พวกเราไป ผมไม่รู้หรอกว่ามันเกี่ยวกันยังไง แต่ผมรู้แค่ว่าถ้าคุณอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านในชีวิต ไม่ว่าจะรับปริญญา แต่งงาน บวช หรือมีลูก อย่าประมาทกับคำว่าเนื้อหอม เพราะผมเองก็ได้เห็นตัวอย่างจากจ่ามาแล้ว
หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า
สัมผัสสยอง